สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา test แอปตัวClassify นะครับ ด้วย AI ของ Machine Learning นะครับ แล้วก็มาดูตัวแอปกันนะครับ เราจะใช้แอปถ่ายรูปภาพนะครับ แล้วก็ Classify ว่า isopod นะครับตรงสองตัวนี้เนี่ยจะคนละสายพันธุ์กัน แล้วดูว่ามันจะแยกกันได้ไหม ก็คือทางขวาเนี่ย ก็คือจะเป็นพันธุ์ที่เรียกว่า Panda King นะครับ ตัวซ้ายก็เป็น Rubber Duck อ่ะ เราลอง test จากตัวซ้ายกันก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแอปตัวเบื้องต้นเรานะครับ เราก็จะถ่ายรูปภาพตัวนี้อ่ะถ่ายภาพกดถ่ายปุ๊บ อ่ะ มันก็จะส่งรูปภาพ อ่ะ เรากดถูกต้อง มันก็ส่งรูปภาพไปเขาเรียกว่า prediction นะครับ อ่ะ ก็มันจะขึ้นมาว่าเป็น rubber duck ตรงนี้ก็ถูกต้อง เรากดกลับ เราลองถ่ายตัวนี้บ้าง อ่ะ ปุ๊บ อ่ะ โอเค กด นี่จะเป็นPanda King นะครับ ก็คือถูกต้องนะครับ ก็ในส่วนเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับผม